บาด
บ่มันจังซานคนมันสึกเอิ้นพระอม
แต่ว่าแต่ว่าเอ้ยก็ติดไม้ติดมือมาอยู่ได้ล่ะเห็นว่าก็ได้
เออ
เนี่ย เอ็มร้อยห้าสิบไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยนี่
เอ็มร้อยห้าสิบ
นะ
นี่ มันคือบ่มีน้ำซั่น
มันที่ไม่มีน้ำจะไหนกูเปิดสิแตกวัดแตก
โอ้ เอามาหยังเหรอ
เอามาให้คนโง่ถามเหรียญซื่อๆนี่แหละ
เกี่ยวชั่วโมงกูถามหน่อย
เอ้ยล่อเหรียญดอกเนาะ
เออ
นี่อาหารบำรุงร่างกายเอ้ยก็เอามาอยู่น้องเอ้ยนี่
ไม่ยังล่ะ
รังนก
รังนกมันเป็นน้ำเป็นวุ้น
โอ้ยบ้าที่เป็นน้ำเป็นวุ้นขายน้ำเซบอกเซเว่นมันของปลอมตัว เนี่ยของแท้นี่
ของแท้
เออ
จังไงจะมาของแท้
เอาไล่นกหนีว่างั้น
ใส่ใส่พิสูจน์
เบิ่งดู
โอ้ยเอาซะลี่
เออ
มึงก็อยู่มาดนจนสิเฒ่าตายได้ยามไหนมึงจังสิเอาผัว
จะอยากหูเหตุผลข่อยอยู่บ่ล่ะ
มึงก็เว้ามาติล่ะกูท่าฟังอยู่
พ่อใหญ่ทิดมีโฮม เวลาเจ้านี่พ่อคนงามๆหล่อๆนี่ให้ข่อยถามเจ้าเนี่ยเจ้ากล้าจีบเขาอยู่บ่
โอ้ย ขันเขารอเขางามปานนั้น กูบ่กล้าจีบแล้ว มึงบ่เห็นบ่มีโฮม น่ารักคือนกเพนกวินกูจังจีบ
กันนั่นละมันคือเหตุผลของข่อย
เหตุผลอีหยังของมึงล่ะอีนาง
ก็ย้อนว่าข่อยงามแห้งนี่ล่ะจังว่าบ่มีไผกล้ามาจีบข่อยนี่
มันแม่นจังสั่นซะบ่อีนาง
ก็แม่นนั่นแหล้วก็ย้อนว่ามีแต่คนว่าข่อยงามข่อยก็เลยบ่ได้ผัวนำเขาจักเทื่อต่อไปนี้หมู่เจ้าหามมาว่าข่อยงามนะเดี๋ยวข่อยสิบ่ได้ผัวข่อยย่างไปไสก็มีแต่คนว่าข่อยงามย่างกายหมาหมาก็ยังหอนเรื่องความงามของข่อยอยู่อู้ยบ่เรื่องนี้ข่อยละสูนข่อยหนีดอก
ข่อยบอกเจ้าซื้อบักทุเรียนได้ล่ะ เจ้าคือซื้อบักมี่ไม่ข่อยสั่น
เออ บักทุเรียนกับบักมี่มันก็อันเดียวกันนั่นละ
มันอันเดียวกันจังไดเดี๋ยวนี้
บักทุเรียนมีหนามบักมี่ก็มีหนามแม่นบ่
แม่น
บักทุเรียนเป็นผู้ บักมี่ก็มีคือกันแม่นบ่
เออ
บักมี่หน่วยละร้อยบักทุเรียนหน่วยละเท่าไหร่
หกร้อย
เออ กินบักมี่ดีแล้ว คือกันนั่นละตีแต่ว่ามันมีอย่างซื่อๆบักมี่บางพันธุ์ก้านยาวกว่าบักทุเรียนพุ่น ขั้นมักแบบชะนี่เฮิมเฮิมก็มี ซื้อบักทุเรียนมาเขาสั่งเทิงในสั่งเทิงเปลือกให้มึง บักมี่สั่งเอาแต่เนื้อหอมแซ่บทุเรียนมันแพงสิแต่บักมี่หั่นล่ะมึง สนะ
โอ้ยเนาะสั่งซื้อบักทุเรียนบัดได้บักมี่ฮู้จักอยู่ดอกว่ามันแพงบักทุเรียนก็ได้ฮู้จังสี่สักไข่กูไปซื้อออกก็แล้ว เอ้าบักมี่กับบักมี่นี่แล้ววะ
มื้อไหนก็ไปหาพุ่นอะหมู่เพิ่นไปนั่งเฝ้ากัน อยู่นำกันสี่ห้าคนด้วยนั่งเฮ็ดหยังนั่งเฝ้าผ้าห่มบ่ยายผ้าห่มเหี่ยซะบ่
โอ้ยสิว่าเล่นไพ่ก็ว่าโลดบ่ต้องเว้าเสียดไปเสียดมาดอกจำบ่ได้ซะบ่ ตอนจีบข่อยใหม่ๆหั่น ไลน์กะโทร เฟซกะโทร โทรศัพท์กะโทร โทรสู่ย่าง ถามสู่ย่างกินข้าวหรือยัง ไปใส่กันรายงานปานนั้นว่าหลับได้สู่อย่างเฮ้ยข่อยก็คิดอยู่ได้ว่าคันข่อยตายไปนี่ คนดูแลเจ้าคือสิหลายเนาะ
เฮ้ยบ่เอาดอก เมียหั่นเบื่อละ มีไปก็พอส่ำนั่นแหละ
เจ้าสิอยู่นำไผซะนะ
โอ้ยบ่ยากดอกข่อยพุ่นแหละอยู่นำน้องชายข่อยพุ่นแหละ โอ้ยเป็นห่วงแต่เจ้าหั่นล่ะอยู่นำผู้ใดข่อยตายบ่พอดนนี่บ่ฮอดปีเอาเมียเอาผัวใหม่
โอ้ เศร้าเศร้าเศร้าจ้างข่อยข่อยก็บ่เอา
โอ้ยก็
วุ่นวายรำคาญ
บ่เอาผัวสิไปอยู่นำผู้ใด
เอาก็อยู่นำน้องชายเจ้าหันดิ
ว้าย เว้าไปอีกแล้ว
สบายใจดีด้วยล่ะ